เนี่ยชุดใหม่เนี่ยเพิ่งรับเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่เหรอชุดเดียวกันป่ะ เอาเจอห้องพอดี
มันเก่าแล้วสำหรับหนู
ดีโอ้เพิ่งใส่ได้2เกมเก่าซะแล้ว
พี่แกซื้อสดให้ดู 5,555
เพิ่งซื้อมากิ้งเก่าซะแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ถึง10 นาทีเลยซื้อมาเก่าซะแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งรีบตาย
พี่นัท
ฮะครับผม สวัสดีพี่การว่าไงพี่การ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมแก้นะ พี่ถ้าใครหาแฟนให้พี่ต้องละสัญญาจะซื้อระหัวให้
ซื้อละหัว
มีแต่บอทกับบอทและบอท
ละหัวคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้รถหัดก็มาอันนี้ละหัวอีกแล้ว ละหัวคืออะไรอ่ะละหัว ซื้อหัวใน Free Fire เหรอซื้อพงผมอย่างนี้เหรอ
หาหนูเล่นเกมตอน 22 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกานะ
โอเคโอ้โหคนเต็มเลย
รหัส
คนเต็มเลยคนเต็มเลย คนเยอะมากคนเยอะมาก
แก้รหัส
รหัสอ๋อรหัสโอเคครับ เฮ้ยทุกคนตรงนี้มี2ตัวเห็นปะ มันยืนนิ่งอยู่สงสัยมันช็อต หุ้ย2นัดไม่แตก3นัดถึงจะแตกครับผม
Double kill.
ไม่มีปืนนะทุกคนดูดิ มันไม่ให้ปืนผมเลยอ่ะขอปืนหน่อยได้ปะสไนเหรอ อุ้ยสไนมีแค่18นัดไม่เอาหรอกบ้า
มีแต่บอท
นี่จะบอทเหรอ เมื่อกี้ยิงไปแล้ว2ตัวอุ้ยนั่นไง อุ้ย
โหพี่นัทเล่นกระบอท
โอ้ทุกคนเห็นปะเห็นอะไรปะน่ะ มันทำอะไรอยู่ในน้ำทุกคน ว่ายน้ำไปหามันก่อน เฮ้ยดูทุกคน เดี๋ยวนะ ยิงมันได้ปะ เฮ้ยยิงได้ด้วยยิงได้ด้วยทุกคน
Triple kill.
หัวแตกหัวแตกไปดิ หัวแตก
Dominating.
นี่ไม่ใช่บอทธรรมดา
หัวแตก
Rampage. Killing spree. Killing spree. Killing spree. Killing
แตกทุกตัวทุกคนหัวแตกทุกตัวจังหวะนี้ จัดไป ต้องหัวทุกตัวเฮ้ย
Killing spree. Killing spree.
ทำไมเจอแต่คนไม่เก่งอ่ะทุกคนทำไมมันยืนนิ่งหมดเลยอ่ะทุกคนดูดิ มันยืนนิ่งเลยมันไม่ตอบโต้เลยอ่ะทุกคนดูดิ อุ้ยมันโดดลงมาแล้วทุกคนเห็นปะ เพื่อนมันโดดมาละ เพื่อนมันโดดมาช่วยละเฮ้ยมีกระสุนนัดเดียว
ปั๊มแต้มกับบอทพวกผมลบแต้มกับคน
อุ้ยยิงไม่โดนหัว อุ้ยทุกคนมันโดดไปอีกแล้วมันโดดรัวๆเลยน่ะ มันโดดมากันรัวๆเลยทุกคนไม่มีกระสุนแล้วกระสุนหมดแล้วเนี่ย ใส่หมวกอ๋อ ผมเห็นเมื่อกี้มันโดดทางนี้อ่ะเมื่อกี้ มันโดดทางนี้นะคน เฮ้ยอะไรอ่ะแวบๆเมื่อกี้ หลังต้นไม้ปะหรืออะไรอ๋อนี่มันยืนอยู่ตรงนี้
พี่ชายคิวจะเยอะขนาดนั้นเลยหรอพี่นัท
ใช่พี่ผมยิงเยอะมากนะ ดูดิแตกแล้วเนี่ยทุกคน ผมยิงไป25ตัวแล้วทุกคนอุ้ยตรงนั้นมีอีก2ตัว อันนี้ตัวที่26ทุกคน นี่นัดเดียวแตกทุกตัวนะครับผมนัดเดียวแตกทุกตัว อัตราการยิงหัวคือ 100% นะครับผม ลงแรงของผมนะ สวัสดีครับพี่ต่อยสวัสดีครับ
พี่นัทหยุดเวลาได้
ฮะ
ฝันร้ายของบอท
ฝันอะไรของบอส
ผมว่าบวก100บวกบวก
บวก100บวกบวกเลยพี่ นี่ 100% ในการยิงนะทุกคน ยิงหัวนะ 100%
Killing spree. Killing spree.
มีคนวิ่งเหรอ เมื่อกี้มีคนวิ่งอ่ะทุกคน
Killing spree. Killing spree.
สอนไลฟ์หน่อยพี่ทำยังไง
ก็เข้า TikTok แล้วก็อะไรได้เลยครับผม
ประวัติศาสตร์โลกคนที่ฆ่าบอทได้เยอะที่สุดในโลก
จะดีใจดีไหมเนี่ย เอาบริษัทโลกเลยเหรอ โอ้ยผมยิงหัวไป35หัว มีใครมากกว่านี้ไหม35หัวแล้วอุ้ยนี่มีอีกนี่มีอีกนี่35 3 6 37นี่37 36 37นี่38 39โอ้ ยิงหัว38 39ตัวทุกคนโหดปะ38นัดเดียวแตกตลอดอ่ะ
บอทพิการหรอ
39นี่เรียบร้อย39ตัวแล้ว มีอีกปะ
ระวังโดนบอทรายงานนะพี่
<laughs> เรื่องรายงานด้วยเหรอ39ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อที่ดูคนก่อนนะ ซื้อที่ดูคนเก็บอันนี้ด้วย เก็บไปดรอปด้วยปะ
บอทโดนพี่นัทหยุดเวลาไว้แล้ว
ใช่โดนหยุดเวลาแล้วทุกคนยิงไป39หัวทุกคน ใครให้มากกว่านี้ไหม
เกิดเป็นบอทแล้วน่าสงสาร
เกือบไปหมดแล้วนะ ดูทุกคน นี่ไปนี่นะมันอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะ อยู่ข้างบนนี้มันอยู่ข้างบนนี้ เห็นนั่นไงนั่นไงผมเห็นตัวมันแล้วหนึ่งตัวตัวนี้ปะ ใช่ตัวนี้ปะวะ น่าจะตัวนี้แหละทุกคน เมื่อกี้ทำไมผมวิ่งเลยมันวะ ผมวิ่งเลยมันเหรออุ้ยมีสองตัว40ครับผมตัวนี้ตัวที่40ครับ40
Killing spree.
41
Killing spree.
ไม่ใช่ตัวนี้ด้วย42ครับผมตรงนี้42ครับผม
Spree.
เก็บปืน42แล้วผม42หัวผมตรงนี้
ทั้งเซิร์ฟโดนพี่นัดเก็บหมดแล้ว
ใช่พี่ทั้งซึบ
50 คิวตึงๆ โอ้ย
โอ้ยอะไรใช่ไหมพี่ ผมตึงจัดใช่ไหม
ไม่ชวน
ไม่ชวนชวนแล้วนะชวนทุกคนแล้วอ่ะ ชวนทุกคนแล้ว
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ เอ๊ไปซื้อที่ดูคนได้อีกไหมเนี่ย มาดูก่อนนะที่ดูคนมีอีกวะ ไม่รู้มันซื้อได้อีกไหมลืมอ่ะ ยิงไปทั้งหมด42หัวนะผมตอนนี้42หัวครับผมจะยิงได้50หัวก็ยากไปนะครับผม
บอทคิดว่าฉันมาทำมาอะไรที่นี้
อุ้ยอุ้ยมีคนยิงไปแล้ว เมื่อกี้มีคนยิงไปแล้วเห็นปะ เฮ้ยนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นแล้วผมวิ่งเลยมาได้ไงวะ ผมวิ่งเลยมันมาเหรอหรืออะไรอ่ะ ผมก็วิ่งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอใช่ปะ ถ้ามันผมไม่เห็นตัวนี้วะ49หัวนี่มันเลขคุ้นๆนะทำไมอ่ะ ทำไมคุ้นๆอ่ะพี่
ไม่
ไหนวะ อ๋อนี่ไงผมวิ่งเลยมันเมื่อกี้อ่ะ
ผมขอเดานะพี่น่าจะ 49 นะ ผมคิดว่า
43แล้ว43แล้ว43แล้วต้องไปซื้ออีกข้างล่าง ซื้ออีกข้างล่างซื้อ
คงไม่ได้คิดลึกใช่ไหมพี่
ฮะ คิดลึกอะไรพี่ คิดลึกอะไรอ่ะ อ๋อนี่อันนี้ ตรงไหน มันโดนหมอกบีบแล้วอ่ะ โดนหมอกบีบไปหนึ่งตัวตายไปแล้วน่ะ
หนูอยากให้บอทยิงกลับ โอ้ใช่เลย
มันไม่ยิงกลับอ่ะดิ อ๋อมันนู่นอยู่ที่ตู้ นู่นนะ
อย่าคิดลึกพี่เขาน่าจะ 49 ถึง 50
ไม่ใช่ ไม่ใช่49นะไหนวะไม่เห็นตัวเห็นแล้วเห็นแล้ว
Killing spree.
หิวคิว
เหลืออีก กี่ตัวเหลืออีก4ตัวครับผม
ผมไม่ได้คิดลึก
44ตัวแล้วผมไม่ได้คิดลึกหรอก เหลือ2ตัวครับ มีใครเล่นกับผมไหมบอกเลขห้องไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปอุ้ยหมดแล้วเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะตายแล้ว
49 ถึง 50 คืออายุหรอ
ผมก็จะตายแล้วไม่ใช่ครับผมไม่ใช่นะ เหลือตัวเดียวครับผม ไปตัวสุดท้าย
49 มันน้อยนะพี่
49มันน้อยหรอไม่น้อยนะ49เยอะอยู่นะ อีกตัวนึงอยู่ไหนทุกคนเฮ้ยชนะแล้วทุกคนได้มาเท่าไหร่40